สวัสดีครับผมพบกับรายการ Bicycle นะครับ วันนี้เราได้ Miss Bicycle ปี 2012 แล้วครับผม ลองมาดูเธอนะครับว่า เธอจะรู้สึกยังไง แล้วก็เธอจะฝากอะไรถึง Miss Bicycle ปี 2013 นี้ ขอเชิญพบกับน้องเจนครับผม สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับน้องเจนครับโหได้ผลคะแนนโหวตมากมายเลย สุดท้ายก็ได้มาเป็น Miss Bicycle สักที รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆผู้หญิงทุกคนนะคะว่าการปั่นจักรยานผู้หญิงปั่นมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ
อือฮึ อืม
ได้เจอเพื่อนใหม่แล้วก็สนุกสนานเฮฮาค่ะ กับกลุ่ม BIKECYCLE
อืมน้องเจนครับช่วยฝากอะไรกับแฟนๆ แล้วก็ Miss Bicycle ปี 2013 หน่อยครับผม
ก็อยากให้เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันกับกลุ่ม BIKECYCLE ค่ะ พี่ๆทุกคนน่ารักมากค่ะ เป็นกันเอง
เอางี้ดีกว่า ปีเนี่ยก็เริ่มดุเดือดอีกครั้งแล้วครับ เพราะว่าแฟนๆก็ request มาว่าต้องการเห็นโฉมหน้า Miss Bicycle ปี 2013 แล้วเหมือนกัน ครั้งเนี้ยประกวดกันผมว่าดุเดือดมากกว่าปีก่อนแน่นอน จะฝากอะไรไว้สักหน่อยไหมครับผมสำหรับว่า Miss Bicycle ปีต่อไป ต้องทำตัวยังไงบ้างต้องทำยังไงถึงจะได้เป็น Miss Bicycle
ถ้าจะเป็น Miss Bicycle ปีต่อไปก็ต้องสวยกว่าฉันนะคะ
อย่าลืมนะครับว่า bicycle
หนูทำได้พี่ๆก็ทำได้ค่ะ
คลิกอะไรให้เลยอะ
Let me explain the vision in my brain. Close my lids and see you, then I get an eye strain, then a migraine as I unchain my melody. Knees feeling weak like my name is Jake Sully. I could be the kid and you could be karate. You could be my Angie and I could be your Brad Pitt. Fill me up like a cup poured in with coffee. I don't really mind, just know that you got me.
About not too long ago, I woke up feeling kinda blue.
So I
Picked up my phone and I decided that I hit up you.
So then
We talked for a little while, asked me if I could roll through.
So we
Met up, got food, and we spent time till the night was through.
Can I
Call you my own and can I call you my lover? Call you my one and only girl.
Can I
Call you my everything, call you my baby. You're the only one who runs my world.
Can I
Call you my own and can I call you my lover? Call you my one and only girl.
Can I
Call you my everything, call you my baby.
You're the only one who runs my world. I remember this night we had outside on the grass, us two.
We were.
Gazing at stars, we smiled as my eyes slowly turned towards you.
I knew.
There was no one else I needed, and my love's never felt this way.
I wasn't.
Too sure if you were mine. I was nervous, but I had to say,
Can I?
call you my own, and can I call you my lover? Call you my one and only girl.
Can I?
Call you my everything, call you my baby. You're the only one who runs my world. Girl, can I call you mine? You and me, happily, by my side through day and night. Let it be known that you're my own. Girl, can I call you mine? You and me, happily, by my side through day and night. Let it be known that you're my own.
Can I?
Call you my own, and can I call you my lover? Call you my one and only girl.
Can I?
Call you my everything, call you my baby. You're the only one who runs my world.
ต่อไปนี้เป็นการรับรางวัล Miss Bicycle ปี 2012 เยดโด Miss Bicycle ปี 2012 คุณเอลิน กาญจนะมะยู หรือน้องเจน น้ำหนักวัดเมื่อเช้า 46 กิโลเมตร เอ้ย 46 กิโลกรัม เอาใหม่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 น้ำหนักวัดเมื่อเช้า 46 กิโลกรัม สัดส่วนวัดเมื่อเช้า ขอสงวนไว้ ไม่ตลกอ่ะเนี่ย ขอเชิญ Miss Bicycle ปี 2012 ขึ้นรับรางวัลครับ บุษบารีสอร์ทแอนด์สปา มอบ gift voucher ห้องพัก 2 วัน 1 คืน พร้อมคอร์สนวดอโรมา 1 ชั่วโมง ขอเชิญคุณสาธิตผู้พันมอบรางวัลครับ บริษัทเอเจนต์แท็กจำกัดบริหารงานโดยคุณบุญส่ง ขอมอบภาพถ่ายขนาดเท่าตัวจริง ให้แก่ Miss Bicycle 2012 ครับ ร้านแว่น Eye Amazing โดยคอนเซปต์ We Love Sunshine Day ขอมอบแว่นซันสกีสีม่วงแก่ Miss Bicycle 2012 ครับ Bird Eye View Studio บริหารงานโดยคุณทรงวุฒิพัฒนศิลาพรเอื้อเฟื้อการถ่ายภาพคอลเลกชัน Miss Bicycle 2012 ครับ ทวินสเปเชียลบริหารงานโดยคุณณรงค์วงศ์ประเสริฐการขอมอบชุดอุปกรณ์มวย1ชุดครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่เอื้อเฟื้อมอบของรางวัลให้แก่ Miss Bicycle ปี 2012 และรายการ Bicycle ผมทำได้คุณก็ทำได้ ต่อไปนี้
ขอเชิญมิสไบไซเคิล
ขอเชิญ Miss Bicycle
ร้องเพลงชาตินำ
ร้องเพลงชาตินำ
เพื่อเป็นการปิดพิธี
เพื่อเป็นการปิดพิธี มาณบัดนี้ครับ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล ด้วยใจล้วนมา รัก
I remember this night we had outside on the grass, us two. We were gazing at stars, we smiled as my eyes slowly turned towards you. I knew there was no one else I needed, and my love's never felt this way. I wasn't too sure if you were mine. I was nervous, but I had to say,
Can I
call you my own, and can I call you my lover? Call you my one and only girl.
Can I
call you my everything? Call you my baby. You're the only one who runs my world. Can I call you mine? You and me, happily by my side through day and night. Let it be
ยิ้มไปด้วยยิ้มไปด้วย
Can I call you mine? You and me, happily by my side through day and night. Let it be known that you're my own. Call you my own, and can I call you my lover?
มองปลานี่มอง
น้องเคนเอาผมออกเลยบังมิด bicycle
Can I call you my everything? Call you my baby. You're the only one who runs my world.